มาถึงหัวใจของการอบรมในวันนี้แล้วนะคะ นั่นคือ เจ็ด ขั้นตอนหลักในการทำ PFMEA ตาม AIG and VDA Handbook ค่ะ เราจะไล่เรียงกันไปทีละขั้นตอนเลยค่ะ Planning and Preparation การวางแผนและการเตรียมการ Structure การวิเคราะห์โครงสร้าง Function การวิเคราะห์หน้าที่ Failure การวิเคราะห์ความล้มเหลว Risk การวิเคราะห์ความเสี่ยง Optimization การเพิ่มประสิทธิภาพ Result Documentation เอกสารผลลัพธ์ เรามาเริ่มต้นที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวางแผนและการเตรียมการค่ะ หลักการสำคัญของขั้นตอนนี้คือ เตรียมตัวดี มีชัยไปกว่าครึ่ง การวางแผนและการเตรียมการที่ดี ถือเป็นรากฐานสำคัญของ PFMEA ที่จะมีประสิทธิภาพและตรงประเด็นค่ะ ความสำคัญคือ การเตรียมงานที่ละเอียดจะช่วยลดความสับสน และข้อผิดพลาดในขั้นตอนการวิเคราะห์จริงทำให้การทำ PFMEA เป็นไปอย่างราบรื่น และได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพค่ะ ขั้นตอนนี้ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนย่อยที่สำคัญได้แก่ การกำหนดขอบเขต หรือ define scope การจัดตั้งทีมงาน หรือ establish cross-functional team และการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน หรือ gather necessary information ค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง การกำหนดขอบเขต scope ของ PFMEA ค่ะ ทำไมต้องกำหนด เพื่อให้ทีมของเราสามารถโฟกัสอย่างถูกต้อง ไม่วิเคราะห์กว้างเกินไปจนเสียเวลา หรือแคบเกินไปจนมองข้ามจุดสำคัญค่ะ สิ่งที่ต้องระบุให้ชัดเจน คือชื่อผลิตภัณฑ์ หรือชิ้นส่วน ขั้นตอนกระบวนการที่เกี่ยวข้อง ขีดจำกัดของกระบวนการ และวัตถุประสงค์เฉพาะของ PFMEA ค่ะ ตัวอย่างขอบเขตที่ชัดเจน เช่น PFMEA สำหรับกระบวนการขึ้นรูป Forming Process ของชิ้นส่วน Bracket Mount พี ไนน์ เอ บี ซี หนึ่งสองสาม บนเครื่องจักร Press Machine ห้าสิบห้า ในสายการผลิต Chassis Sub Assembly โดยมีเป้าหมายเพื่อลด Defect ประเภท Dimensional Deviation และ Crack ค่ะ ในขั้นตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การกำหนดขอบเขตของกระบวนการ หรือ Process Scope Definition วัตถุประสงค์หลักของเราคือ การกำหนดกระบวนการที่จะวิเคราะห์ให้ชัดเจนค่ะ การกำหนดขอบเขตการวิเคราะห์นี้ จะช่วยให้เราสามารถระบุได้ว่า สิ่งใดที่ควรรวมอยู่ และสิ่งใดที่ไม่ควรรวมอยู่ในการทบทวน PFME เพื่อป้องกันความสับสน และยังช่วยในการจัดสรรทรัพยากรของเรา ให้มุ่งเน้นไปที่กระบวนการสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อดีโดยรวมของการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนคือ การมุ่งเน้นทรัพยากรไปที่กระบวนการที่มีความสำคัญสูงสุดทำให้การวิเคราะห์มีประสิทธิภาพ และตรงประเด็นมากขึ้นค่ะ และขอบเขตนี้ต้องถูกกำหนดตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อให้มั่นใจในทิศทางและการมุ่งเน้นที่สม่ำเสมอค่ะ วัตถุประสงค์หลักของการกำหนดขอบเขตกระบวนการมีหลายประการนะคะ การระบุโครงการกำหนดว่ากระบวนการหรือส่วนของกระบวนการใดที่กำลังได้รับการวิเคราะห์ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการดำเนินงาน การวางแผนโครงการ พัฒนารายชื่อสมาชิกทีมที่มีศักยภาพ กำหนดไทม์ไลน์ของโครงการ และจัดเตรียมทรัพยากรที่จำเป็น หรือที่เรียกว่า ห้า ที ค่ะ การกำหนดขอบเขตการวิเคราะห์ ระบุอย่างชัดเจนว่า อะไรบ้างที่รวมอยู่ และอะไรบ้างที่ไม่รวมอยู่ในการวิเคราะห์ เพื่อป้องกันความสับสน การระบุบทเรียนที่เรียนรู้ รวบรวมแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด คู่มือ มาตรฐาน และวิธีการป้องกันข้อผิดพลาดที่เกี่ยวข้องมาใช้ประโยชน์ค่ะ การกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนี้ จะช่วยให้ทีมสามารถดำเนินการวิเคราะห์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นไปที่ประเด็นสำคัญ และใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม และทีมข้ามสายงานที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลาย ก็จะช่วยให้การวิเคราะห์ มีมุมมองที่ครอบคลุม และครบถ้วนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ปัจจัยที่เราควรพิจารณาในการกำหนดขอบเขต PFMEA มีดังนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์และกระบวนการ เช่น การพัฒนาผลิตภัณฑ์และกระบวนการใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการที่มีอยู่เดิม การเปลี่ยนแปลงสภาพการทำงาน รวมถึงการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดทางกฎหมาย หรือระเบียบข้อบังคับต่างๆ ประสบการณ์ในการผลิต พิจารณาจากปัญหาที่ระยะทางศูนย์กิโลเมตร หรือปัญหาจากภาคสนามและการรับประกัน ความล้มเหลวและการตรวจสอบ เช่น ความล้มเหลวของกระบวนการที่อาจทำให้เกิดอันตราย หรือข้อค้นพบจากการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ภายใน ปัญหาด้านการใช้งาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบ่งชี้ถึงจุดที่เราต้องเข้าไปปรับปรุงค่ะ การพิจารณาปัจจัยเหล่านี้จะช่วยให้องค์กรสามารถตัดสินใจได้ว่า PFMEA ที่มีอยู่แล้วควรรวมอยู่ในขอบเขตสุดท้ายหรือไม่ โดยมุ่งเน้นไปที่กระบวนการที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญค่ะ การวิเคราะห์ที่มุ่งเน้นไปที่ปัจจัยเหล่านี้ จะช่วยให้องค์กรสามารถจัดการความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และกระบวนการอย่างต่อเนื่องค่ะ สรุปความสำคัญของการกำหนดขอบเขต PFMEA นะคะ การมุ่งเน้นทรัพยากร ช่วยให้องค์กรมุ่งเน้นทรัพยากรไปที่กระบวนการที่มีความสำคัญสูงสุด ความชัดเจนในการดำเนินงาน กำหนดทิศทางและการมุ่งเน้นที่สม่ำเสมอตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการ การจัดการเอกสารที่เป็นระบบ สร้างบันทึกการวิเคราะห์ความเสี่ยงทางเทคนิคที่ครบถ้วนและเป็นระบบค่ะ การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน ถือเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการ PFMEA ค่ะ ช่วยให้องค์กรสามารถระบุกระบวนการที่ควรได้รับการวิเคราะห์ และมุ่งเน้นทรัพยากรไปที่กระบวนการที่มีความสำคัญสูงสุด การดำเนินการขั้นตอนนี้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยวางรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับขั้นตอนต่อไปในกระบวนการ PFMEA และนำไปสู่การวิเคราะห์ความเสี่ยงที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์และกระบวนการในระยะยาวค่ะ หนึ่งจุดสอง การจัดตั้งทีมงาน Cross Functional Team หรือ ซี เอฟ ที ค่ะ ทีมงานนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำ PFME เพราะต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์จากหลากหลายสาขาค่ะ หัวหน้าทีม โดยปกติจะเป็นวิศวกรกระบวนการ หรือผู้จัดการสายการผลิต ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงต่อกระบวนการที่วิเคราะห์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านกระบวนการ เช่น หัวหน้างานหรือช่างเทคนิค ผู้ที่รู้การทำงานจริง และทราบปัญหาที่เกิดบ่อยๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านคุณภาพ เช่น วิศวกรคุณภาพ หรือ คิว ซี Inspector ผู้ที่รู้ข้อกำหนดด้านคุณภาพ เกณฑ์การตรวจสอบ และวิธีการวัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ เช่น วิศวกรออกแบบ ผู้ที่รู้ถึงฟังก์ชันของชิ้นส่วน และเกณฑ์ความคลาดเคลื่อนที่สำคัญค่ะ หนึ่งจุดสาม การรวบรวมข้อมูลและเอกสารที่จำเป็นค่ะ การมีข้อมูลที่ครบถ้วนจะช่วยให้การวิเคราะห์ของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เอกสารกระบวนการ เช่น Process Flow Diagram P F D Work Instruction W I Standard Operating Procedure S O P และ Control Plan ค่ะ เอกสารผลิตภัณฑ์ เช่น Product Drawing C A D Model Customer Requirements หรือ Specifications และ Machine Manual หรือ Specification ค่ะ ข้อมูลปัญหาในอดีต ซึ่งสำคัญมากนะคะ เช่น รายงาน N C R Non-Conformance Report รายงานของเสีย Scrap หรือ Rework Report ข้อมูลการร้องเรียนจากลูกค้า รายงานการวิเคราะห์สาเหตุ แปด ดี Report และข้อมูลจาก PFMEA เก่าถ้ามีค่ะ มาดูข้อมูลพื้นฐานที่เราจะต้องกรอกในเอกสาร PFMEA กันค่ะ ซึ่งจะอยู่ส่วนหัวของเอกสารนะคะ ชื่อบริษัท ชื่อของบริษัทที่จัดทำ PFMEA สถานที่ตั้งโรงงาน ตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของโรงงานผลิต และหรือรหัสเฉพาะของสายการผลิต ชื่อลูกค้า ลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนี้ รวมถึงระบบ ส่วนประกอบ ชิ้นส่วน ปีรุ่น ปีรุ่นเริ่มต้นของแพลตฟอร์มยานยนต์ และหรือโครงการยานยนต์ตามที่เกี่ยวข้อง หัวข้อ หรือชื่อโครงการ PFMEA ค่ะ การกรอกข้อมูลเหล่านี้ให้ครบถ้วน ตั้งแต่ในระหว่างการกำหนดขอบเขต จะช่วยในการระบุและติดตามเอกสาร PFMEA อย่างเป็นระบบทำให้ง่ายต่อการอ้างอิง และการปรับปรุงในอนาคตค่ะ และยังช่วยให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้าใจบริบท และขอบเขตของการวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะ นอกจากข้อมูลพื้นฐานแล้ว เอกสาร PFMEA ยังควรมีข้อมูลเพิ่มเติมที่สำคัญอีกนะคะ วันที่และการติดตาม ได้แก่วันที่เริ่ม PFMEA และวันที่แก้ไข PFMEA ล่าสุด ซึ่งช่วยในการติดตามประวัติการปรับปรุงเอกสารค่ะ ทีมและผู้รับผิดชอบ ระบุทีมข้ามสายงานที่มีสมาชิกจากหลายแผนก และผู้รับผิดชอบกระบวนการที่ดูแลเอกสาร PFMEA การระบุและความลับ คือหมายเลขประจำเอกสาร PFMEA และระดับความลับที่กำหนดโดยเจ้าของ PFMEA เช่น ใช้ภายในองค์กร ลิขสิทธิ์เฉพาะ หรือเป็นความลับค่ะ ข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญในการจัดการเอกสาร PFMEA อย่างเป็นระบบ และช่วยให้มั่นใจว่า เอกสารได้รับการปรับปรุง และดูแลโดยผู้ที่มีความรับผิดชอบที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังช่วยในการรักษาความลับของข้อมูล ที่อาจมีความอ่อนไหวทางธุรกิจด้วยค่ะ นี่คือตัวอย่างรูปแบบข้อมูลในขั้นตอนที่ หนึ่ง หรือ Planning Scope นะคะ ในส่วนนี้จะเห็นว่ามีช่องสำหรับกรอกข้อมูลต่างๆ ที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Supplier Name Address Customer Model slash Year Subject Cross Functional Team FMEA No Responsibility Confidential Level Start Date และ Revise Date ค่ะ และด้านล่างจะเป็นโครงสร้างคร่าวๆ ของตาราง FMEA ที่เราจะกรอกข้อมูลในขั้นตอนต่อไป โดยจะเห็นว่ามีส่วนของ Structure Analysis Function Analysis และ Failure Analysis ค่ะ